สวัสดีครับ วันนี้เพจ Gadget 365 Day ครับ วันนี้มีกล้องติดรถยนต์หน้าหลังตัวนี้ของแบรนด์ Star ครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Wi-Fi นะสามารถดึงข้อมูลผ่านมือถือโดยผ่านแอปของเขาได้เลย เดี๋ยวผมเปิดให้ดูกล่องกัน ตัวแอปก็จะมีให้โหลดอยู่ด้านหลังกล่องนะ เห็นไหมครับ สามารถโหลดได้เลย แล้วก็ตัวนี้คือรหัสของตัว Wi-Fi นะครับ 1-8 ก็เป็นรหัสมาตรฐานทั่วไป ทีนี้เรามาดูกันว่าข้างในเนี่ยเขาให้อะไรกันมาบ้าง เดี๋ยวผมเปิดออกมา ก็จะเจอกับตัวกล่องของมัน โอเค ตัวกล้อง ตัวกล้องเนี่ย ดูแล้วเป็นกล้องเล็กๆนะครับ กระทัดรัดตัวสีดำเพลนๆ แล้วก็ดูไม่สะดุดตาไม่เตะตา ตัวหน้ากล้องนี้ก็จะปรับได้อีก360 องศาเนาะตรงนี้ เราสามารถดึงขึ้นดึงลงปรับมุมได้เวลาที่เราไปติดไว้ที่หน้ารถเนาะว่าเราอยากได้มุมแบบไหน ตัวนี้เวลายึดน่าจะเป็นตัวยึดแบบเหล็กหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าเขาให้อะไรมาบ้าง โอเค ต่อมาเรามาดูในกล่องครับ ในกล่องเนี่ยก็จะมีกล้องหลัง กล้องหลังเนี่ยตัวต่อเนี่ยเขาจะไม่ใช่เป็น AUX นะ มันจะเป็นเหมือนกับหัวตัวมินิ USB เนาะ ตัวนี้จะเป็นเฉพาะของตัวกล้องเขานะครับ ก็จะน่าจะให้ภาพที่คมชัดยิ่งขึ้นตัวนี้ เดี๋ยวเราค่อยมาเปิดดูกันว่าเป็นยังไง แล้วก็เป็นสายชาร์จเสียบกับที่จุดบุหรี่นะครับตัวนี้ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นนี่ครับตัวยึด ตัวยึดเนี่ยน้ำหนักเบามาก มันไม่ใช่เหล็กนะ น่าจะเป็นอลูมิเนียมหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเบามาก แล้วก็ตัวยึดตัวนี้น่าจะเป็นเทปสองหน้า เป็นเทปสองหน้าอย่างผมว่ามันน่าจะเป็นเกรดเดียวกับพวกที่ติดคิ้วรถยนต์หรือว่าอะไรเงี้ยครับ ที่เวลาเราแปะไว้ตรงคิ้วกันกระจกด้านนอกอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วมันสามารถทนความร้อนได้ทำให้แบบอยู่ได้นาน ตัวนี้มันน่าจะไม่หลุดแน่นอน ผมคิดว่าน่าจะไม่หลุดนะ เพราะว่าผมเคยใช้แล้วมันไม่เคยผมใช้ตัวกล้องที่ติดตัวอย่างเงี้ยมา 3 ปีแล้ว ไม่หลุดนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องดูกันก็น่าจะเป็นตัว manual มาดูว่า manual เนี่ยเขาจะมีอะไรมาให้บ้าง ต่อมาก็จะเป็นตัว manual manual ก็ยังเป็นภาษาจีนอยู่เนาะ แต่ก็จะมีภาษาอังกฤษให้ โอเค ก็ไม่น่าจะยากครับ น่าจะ ทำความเข้าใจได้อยู่ มา เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าตัวกล้องเนี่ยมันทำงานอะไรยังไงบ้าง อย่างแรกเลยเดี๋ยวผมจะลองเสียบให้ดูว่ามันยึดยังไง ตัวขายึดเป็นตัวเกี่ยวนี้เนาะ มันจะมีช่องรูตรงนี้ ใส่เข้าไปได้เลยครับ เวลาใส่ปุ๊บแล้วเราก็ดันออกไปทางด้านซ้าย ปุ๊บ เห็นไหมมันก็จะอยู่แน่นเลยตัวนี้ มันก็จะบางมากเวลาติดมันก็จะเป็นอย่างนี้เลย ติดกับหน้ารถยนต์ได้อย่างนี้เลย โอเค เดี๋ยวผม เตรียม power bank ไว้แล้วเรามาลองเปิดดูฟังก์ชันข้างในของมันกันว่า มันมีอะไรบ้าง สำหรับตัวกล้องหลักๆเนี่ยตัวกล้องก็จะมีปุ่มนี้เนาะน่าจะเป็นตัว เลื่อนขึ้นลงสำหรับเลือกเมนูต่างๆมีช่องเสียบ SD card เนาะแล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็น ปุ๊บ น่าจะเป็นกล้องมองหลังครับเสียบกล้องมองหลังได้แล้วก็มีตัวกล้อง เสียบสายกล้องทั่วไปสายกล้องก็ใช้หัวเดียวกันทั่วไปครับแล้วก็ด้านข้างตัวนี้ก็จะมีน่าจะมีโอเคก็คือตกลงมี M ตัว M นี้ก็เป็นตัวเลือกโหมดเนาะมีตัวล็อกแล้วก็มีตัวนี้น่าจะเป็นตัวบันทึกโอเค เป็น power ผมพูดผิด หลังจากเสียบกล้องแล้วเนี่ยเรามาดูเลยครับ โอเคครับ พอเราเปิดกล้องแล้วเนี่ยครับตัวกล้องหน้าจอเนี่ยมันก็จะมีเกี่ยวกับพวกสถานะต่างๆเนาะเป็นวิดีโอนะครับวันเวลาแล้วก็จะมีตัวนี้น่าจะเป็นตัวเหมือนกับสัญลักษณ์ Wi-Fi เนาะไมค์แล้วก็เป็นตัวชาร์จแบตถ้าเกิดชาร์จแบตมันก็จะขึ้นว่าเป็นปลั๊กเสียบชาร์จเอาไว้นะครับ ทีนี้เรามาดูด้านข้างกันด้านข้างจะมี ขึ้นลงแล้วตรงกลางเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็นตัวเมนูเนาะแล้วก็เป็นช่องเสียบ SD card ผมกดตัวเมนูเรามาดูเมนูกันครับว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรก ตัวกล้องเนี่ยเป็นรูปภาพตัวนี้ผมต้องบอกว่าภาพปกติของกล้องติดรถยนต์มาตรฐานเลยนะครับมันจะเป็นที่ 1080p เนาะ ตัวนี้ ความละเอียดของมันเนี่ยสามารถเลือกได้2ระดับ ก็จะเป็น 1080p ถ้าลูกค้ากดตรงนี้นะมันจะมีคำว่าโอเคกดอีกหนึ่งที จะปรับมาเป็น1เป็น 720p แต่ตัวนี้ความละเอียดมันจะเยอะกว่ามันจะเป็น 1440p ปรับลงมาถ้าเกิดลูกค้าอยากได้ความละเอียดน้อยก็แต่ว่ามาตรฐานมันจะมาที่ 1040p นะครับ เลื่อนไป กดด้านล่างเลื่อนมา ตัวนี้เป็นโหมดวิดีโอเนาะก็เป็นการตัดไฟล์วิดีโอว่าตัดได้ขนาดไหน 1 นาทีกับ 3 นาที ตัวนี้เลือกมาให้เราเลือกได้นะครับ ว่าเราจะเลือกแบบไหน อยู่ที่ SD card ที่เราใส่ลงไป แต่ว่าขั้นต่ำเนี่ยผมว่ามาตรฐานมันน่าจะใส่สัก 32 จิกเนาะแล้วก็ใช้ตัววิดีโอที่ตัดเนี่ยประมาณสัก 3 นาทีกำลังสวย โอเค แล้วเรามาดูต่อครับ ต่อมาก็จะเป็นไมค์เนาะ กดตัวโอเคด้านบนปิดเปิดไมค์ มีระบบ G sensor G sensor คือตัวจับแรงสั่นสะเทือนเนาะ ล็อกภาพให้เวลามีเลือกได้ว่าเราจะเลือกปิด ต่ำกลางสูง ล็อกเวลาแบบเกิดการอุบัติเหตุหรือว่าอะไรเงี้ยครับ ตัวนี้ก็จะช่วยในการบันทึกภาพให้ ต่อมาเป็นบันทึกขณะจอด ตัวนี้มีประโยชน์นะครับ เวลาจอดที่ตามห้างตามอะไรอย่างเงี้ยครับ เราสามารถเปิดหรือว่าปิดเอาไว้ได้ ถ้าเปิดเนี่ยมีคนมากระแทกหรือว่ามีคนมาเข็นรถอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็จะบันทึกภาพไว้ให้นะ ต่อมาพักหน้าจอ พักหน้าจอเนี่ยเราสามารถเลือกได้เนาะ1 นาที 5 นาที หรือว่า 10 นาที หรือว่าปิดไปเลยก็ได้ครับ ตัวนี้ เพราะว่าเวลาพักหน้าจอเนี่ย เวลาเราสตาร์ทรถเสร็จเนี่ย มันก็จะบอกมาเฮ้ยว่าเราเนี่ยจะพักหน้าจอขนาดเวลาไหน 3 นาทีเนี่ย มันก็จะช่วยให้เราเนี่ยเห็นว่าตัวเครื่องเนี่ยทำงาน แล้วเราก็พักหน้าจอไปแสงของตัวกล้องเนี่ยมันก็จะไม่รบกวนสายตาเราเวลาขับรถเนาะ ต่อมาเดี๋ยวผมกดเลือกไปที่ตัว Wi-Fi Wi-Fi เนี่ย ถ้าเราจะเชื่อมต่อกับตัวมือถือเนี่ย ก็รอสักครู่ครับ ให้ตัวกล้องเนี่ย มันเปิดตัว Wi-Fi ก่อนเนอะแล้วเราก็โหลดแอปใช้เชื่อมต่อกันดึงข้อมูลผ่าน Wi-Fi ได้เลย ต่อมาก็จะเป็นเกี่ยวกับตัว SD card ก็จะเป็นในเรื่องของ format เนาะตัวนี้เป็น format card ตัวนี้ผมยังไม่ได้ใส่การ์ดเข้าไป แล้วก็มามีการตั้งค่าเริ่มต้น เวลาก็จะสามารถตั้งได้ครับ แล้วก็จะมีเกี่ยวกับจับภาพการเคลื่อนไหว ถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ยจับตัวเปิดตัวการเคลื่อนไหวเนี่ย ไม่ว่าอะไรมาผ่านที่หน้ากล้องเนี่ย ตัวนี้มันจะบันทึกภาพให้นะ แต่ว่าต้องดูอีกเรื่องหนึ่งว่ามันจะกินไฟของรถหรือเปล่า อันนี้ต้องดูให้ดีๆนะครับ ต่อมาก็เป็นเสียงของปุ่ม เสียงปุ่มอยู่ที่เราปิดเปิด ถ้าเราปิดมันก็จะไม่มีเสียงเนาะ อันนี้ทั่วไป ต่อไประดับเสียง แล้วก็เป็นภาษา ไฟล์วิดีโอ แบบ Time Rate อันนี้เราก็สามารถเปิดได้เนาะ โอเค คือตัวนี้มันจะใช้งานง่ายนะครับผมว่า แล้วก็มีฟังก์ชันให้เล่นเนี่ย อ่านแล้วก็เข้าใจไม่บาง เพราะว่าบางตัวเนี่ยมันเป็นภาษาไทยแล้วก็ พิมพ์ออกมาแบบ ศัพท์ที่เราไม่ค่อยคุ้นกันนะครับผม ต่อมาเดี๋ยวผมจะลองเสียบกล้องหลังให้ ตัวกล้องหลังเนี่ยก็จะมีมาเป็นอย่างนี้เนาะเขาจะมีเป็นเซตแบบนี้มา 1 ตัว มีกล้องหลังมา 1 ตัว เห็นไหมครับ แล้วก็เขายังไม่ได้ต่อกล้องหลังมาเนาะเราก็แค่เอาตัวกล้องหลังเนี่ยครับ ให้เขี้ยวเนี่ยติดกันแล้วเราก็ต่อเข้าไป กล้องหลังเนี่ยน่าจะยาวประมาณ 5 เมตรเนาะ ตัวนี้เราก็เอามาเสียบกับตัวกล้องได้เลย เห็นไหมฮะ มันจะเป็นหัวของมัน เสียบไปเลย ปั๊บ เป็นไง กล้องหลังเราก็ขึ้นแล้วครับ กล้องหลัง ตัวนี้เราควรจะลากสายไปอยู่ที่ด้านหลังเนาะ เนี่ยฮะ มันก็จะบันทึกได้ทั้งหน้าและหลังนะครับ ตรงนี้ ตัวกล้องหลังเนี่ยก็อยู่มาสัก3 ล้านพิกเซลผมว่านะ กล้องหลังแบบทั่วไปมันก็จะไม่ได้แบบมีความละเอียดเยอะกว่ากล้องหน้าอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ผมถอดออกไป เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการเชื่อมต่อตัว Wi-Fi เพื่อดึงข้อมูลผ่าน แอปพลิเคชันของเขาที่เอาให้มานะครับ โอเคครับ ก็ต่อจากนี้เนี่ยจะเป็นการเชื่อมต่อ โทรศัพท์ที่เราโหลดแอปมาต่อกับตัว กล้องติดรถยนต์รุ่น Star ตัวนี้นะครับ เพื่อจะดึงข้อมูลเวลาเราเกิดอุบัติเหตุ หรือว่าเราอยากได้ไฟล์ข้อมูล เข้ามือถือเลย โดยที่เราไม่ต้องเอา SD card เนี่ยออกมาเข้าคอมหรือออกมาเข้ามือถืออะไรอีก ตัวนี้คือดึงออกมาได้เลยนะครับ แต่ว่าอยู่ในระยะใกล้นะ ไม่ได้อยู่ในระยะไกลนะครับ อย่างแรกเราก็ต้องไปดูที่เมนูเนาะ เราต้องไปเปิดตัว Wi-Fi ก่อน แล้วเราก็เลื่อนลงไปครับ เลื่อนไปที่ Wi-Fi ที่เป็นสัญลักษณ์ Wi-Fi เห็นไหมฮะ ตัวนี้ลูกค้ากด 1 ครั้งเนี่ย มันจะเป็นการปิด Wi-Fi เนาะ แต่ว่าเราเปิดครับ กดโอเค1ครั้ง เสร็จแล้วเราก็ออก เราไปดูที่สัญลักษณ์ Wi-Fi ตัวนี้มันไม่มีตัวขีดฆ่าแล้ว ก็แสดงว่าตัวนี้เนี่ย เปิด Wi-Fi ไว้เรียบร้อยแล้ว ต่อมา เราก็ต้องมาโหลดตัวแอปพลิเคชันครับ แอปพลิเคชันเนี่ยมันจะอยู่ที่หลังกล่อง เนาะ โอเค เดี๋ยวผม จะโหลดแอปพลิเคชันแล้วก็เอาให้เพื่อนๆดูนะครับ
โอเคครับ ต่อมาเนี่ยเราจะมาดูนะครับ หลังจากที่เราโหลดแอปมาเนี่ย แอปเนี่ยก็จะเป็นรูปการ์ตูนตัวเหมือนกับ การ์ตูนหุ่นยนต์เนาะ แล้วก็จะชื่อว่า Chrono Robot ครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราโหลดมาเรียบร้อยแล้วกดอนุญาตให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะเข้ามาถึงตรงนี้ คือการเข้ามาถึงตรงนี้ครับ อย่างแรกคือเราเนี่ยจะต้องเชื่อมต่อตัว Wi-Fi กับตัวกล้องให้ได้นะครับ เราก็กดมุมขวาด้านบนเลยเป็นตัวบวกเนาะ บวกไปปุ๊บก็จะเป็นอย่างนี้ เราก็กดไปที่ปุ่มดำ1 2เขาจะให้เราเพิ่มรหัส Wi-Fi นะครับ เราก็กดเข้าไป ทีนี้มันจะเลื่อนไปที่หน้าของตัวตั้งค่า เราก็กลับไปที่ตั้งค่าแล้วกดที่คำว่า Wi-Fi เครื่องครับ จะเห็นว่ามันมีขึ้นมาว่า Wi-Fi Camera Primary ตัวนี้เนาะ ลูกค้ากดเข้าไปได้เลยครับ แล้วก็ใส่รหัส 1-8 ใส่รหัส 1-8 ได้เลยนะ อาจจะยากนิดนึงตัวนี้มันเป็นภาษาจีน เข้าไปปุ๊บ หลังจากตัวกดถูกต้อง Wi-Fi ผ่านเรียบร้อย เราก็กลับไปที่ตัวแอปพลิเคชันได้เลยครับ เราย้อนกลับไปที่แอปพลิเคชันเปิดขึ้นมา ก็จะเห็นว่าตัวกล้องกับตัวโทรศัพท์เนี่ยเชื่อมกันแล้ว เรากดเข้าไปเราก็จะเห็นว่าหน้าจอของตัวโทรศัพท์มือถือเราเนี่ยเป็นหน้าจอเดียวกับกล้องที่เราวางไว้เลยเนาะที่เราแบบถ่ายเอาไว้ ตัวนี้เนี่ยก็จะสามารถบันทึกภาพได้หรือว่าเราจะเลือกเป็นวิดีโอเห็นไหมครับ กดวิดีโอก็ได้เป็นภาพก็ได้ตัวนี้ เวลาดึงข้อมูลผ่านตัวข้อมูล Wi-Fi นะครับ ลูกค้าต้องใส่ SD card ก่อนเนาะแล้วเราก็กดที่ SD card มุมซ้ายมือด้านล่าง ตัวนี้ก็จะสามารถดึงข้อมูลเข้าตัวโทรศัพท์ของลูกค้าได้โดยตรงเลยครับ โดยไม่ต้องเอา SD card เนี่ยออกมาเข้าคอมพิวเตอร์ หรือว่าเอาออกมาเสียบโทรศัพท์ครับ
เป็นไงกันบ้างครับกับตัวเจ้าตัวกล้องของ Star Wi-Fi ตัวนี้นะครับ ดีไซน์ก็ดูแบบเรียบหรู แล้วก็ตัวเล็กไม่เกะกะเนาะฟังก์ชันก็มาจัดเต็มได้ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเนาะแล้วก็ตัวหน้าจอเนี่ยก็สามารถปรับขึ้นได้ดูไม่เกะกะตาดีนะครับตัวนี้เพื่อนๆคนไหนเนี่ยเห็นว่ารีวิวนี้มีประโยชน์ก็ผมรบกวนฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับครั้งต่อไปเนี่ยทางเพจทางร้าน GADGETS 365 DAY เนี่ยมีสินค้าตัวไหนเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอามารีวิวให้ดูกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ